เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ghoulre ครับผม วันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามที่เรียกได้ว่าโอ้โหถามกันเข้ามาเยอะมากๆ ตอนนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นคำถามอันดับหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือพี่ครับผมใส่โค้ดไม่ได้ทำยังไงครับโอ้โหเรียกได้ว่าคำถามนี้จะต้องไปโดนใจใครหลาย ๆ คนนะครับ แน่ๆแหละนะ เพราะว่าผมตอบคำถามเนี้ยน่าจะเกิน100ครั้งไปแล้วนะทั้งในไลฟ์ทั้งในเมนต์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสรุปหาข้อมูลแล้วก็อธิบายว่าทำไมบางคนใส่ได้บางคนใส่ไม่ได้นะครับ วันนี้ใครที่ใส่โค้ดไม่ได้นะก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ให้จบนะส่วนใครนะครับที่พี่เปลี่ยนหางยังไงแลกของยังไงเปลี่ยนสีกระเป๋าอะไรยังไงอ่ะวันนี้ก็จะจบมาในคลิปนี้คลิปเดียวเหมือนกันนะดูให้จบ ถ้าอยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ปัญหานี้เนี่ยที่เราใส่โค้ดไม่ได้นะครับ หลักๆมีด้วยกัน 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 คือคุณยังไม่ rank B บวก rank B บวกคืออะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะไปที่ Equipment นะครับ ไม่ใช่ Skill Tree นะนี่นะครับ rank B บวกจะสังเกตตรงนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่ง CTG เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่แนะนำให้เช็ค rank ข้างนอกนะครับ จะต้องเป็น rank 3ขึ้นไปนะครับ คุณถึงจะใส่โค้ดได้นะ นั่นคือขั้นตอนที่ 1 เลย แล้วเป็นขั้นตอน basic ที่สุดคือคุณจะต้อง rank 3ขึ้นไปนะครับ หรือว่าทำการเลื่อน rank มาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ นั่นคือเงื่อนไขแรกในการใส่โค้ดอ่ะต่อมาก็จะมีคนบอกว่าพี่ครับแล้วผม rank B บวกแล้ว แต่ผมก็ยังใส่โค้ดไม่ได้อยู่ดี ถ้าตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจากคนที่เล่น mobile หรือว่าโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่ยังไงในคอมผมว่าไม่มีปัญหานี้แน่นอนนะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองใส่โค้ดให้ดูนะ ตอนนี้ปัจจุบัน ID นี้ผมฟาร์มจน rank B บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาโค้ดมาใส่ให้ดูเลยนะโค้ดที่1ปึ๊บนี่ไงเห็นไหม rank B บวกใส่ได้นะครับโค้ดที่2เนี่ยใส่ได้ แล้วทำไมได้แค่214วะอันนี้คูณ point ผมมีเท่าไหร่อ๋อ ID นี้มี1,000แล้วโอเคงั้นที่เหลือผมจะไม่ใส่นะ จะเก็บไว้สุ่มนะครับ ก็สรุปคือใส่ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นในคอม ต่อมานะครับ ผมจะมาแก้ปัญหาให้กับคนที่เล่นในโทรศัพท์นะ ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการให้น้อง FC คนหนึ่งนะครับในYouTube นะส่ง ID เข้ามาว่าเนี่ยเรามีปัญหาใส่โค้ดไม่ได้ใช่ไหมน้องเขาก็ส่งเข้ามาแล้วก็ผมลองเช็คลองอะไรแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ไปดู footage แล้วก็วิธีการแก้กันเลยนะครับไป let's go ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ID นะครับของน้อง FC ที่ส่งเข้ามานะตรงนี้ผมก็ลองกดเล่นดูเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆนะครับมันจะถามเซิร์ฟนะให้เราทำการกดปฏิเสธนะครับอย่าเข้าเซิร์ฟโทรศัพท์นะแล้วก็เดี๋ยวนี้รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการเช็คตัว ghoul point ของน้องเขาก่อนนะครับนี่เลยปัจจุบันคือยังไม่มีเลยนะมีแค่1นะครับแล้วเดี๋ยวผม พับจอนะครับไปเอาโค้ดมาก่อนนะ หลังจากนั้นครับผมจะทำการลองใส่โค้ดดูนะก็เดี๋ยวตรงนี้มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ เข้าแล้ว เห็นป่ะแค่นี้เอง นะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ประสบปัญหาตรงนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยตัวเซิร์ฟโทรศัพท์มันยังไม่เสถียรนะครับใครที่แก้แล้วได้ทำตามคลิปนี้แล้วได้ผมรบกวนนะเม้นมาใต้คลิปว่าทำได้จริงนะครับขอแค่นี้เลยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแก้ง่ายนิดเดียวเองนะครับผม นี่ก็จะเห็นเลยนะครับผมทำการใส่โค้ดเขาให้น้องทั้งหมดเลยนะครับจะได้อยู่ที่850นะครับนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวแคปส่งให้น้องเขานะครับเรียบร้อยนะ โอเคเป็นยังไงฮะวิธีการแก้ ง่ายนิดเดียวใช่ไหม นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มันยังคงมีบั๊กอยู่นะครับผมแนะนำนะอย่าไปเล่นอย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์โทรศัพท์เนี่ยคือ ทั้งบั๊ก quest ไม่มีให้ทำบั๊ก ใส่โค้ดไม่ได้บั๊กนั่นบั๊กนี่เพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันเล่นเซิร์ฟปกติไปก่อนนะครับเซิร์ฟโทรศัพท์มันยังไม่เสถียรนะสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็ทนเล่นเซิร์ฟปกติไปก่อนนะนี่แหละวิธีการแก้ง่ายๆอ่ะแล้วก่อนจากกันนะครับไม่พูดไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัวการแลกของนะครับผมพูดไปเยอะแล้วแต่วันนี้จะพูดครั้งสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ผมจะไล่มาดูคลิปอย่างเดียวแล้วนะขออนุญาตเลยผมตอบไม่ไหวแล้วตอบคำถามเป็นร้อยๆคำถามแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างนะครับมาถึงที่ตัวแรกเลยครับ Wipe Character ตัวนี้นะครับคือที่ที่เอาไว้ทำการลบเซฟหรือที่หลายๆคนเขาเรียกว่ารีตระกูลนะครับรีตระกูลทำได้2แบบนะตายใน PD นะครับตายใน PD นะครับที่จะมาทุกๆ1ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือจะฟรีไม่ต้องเสียตัว ghoul point แต่ว่าตรงเนี้ยก็คือ เราไม่รออ่ะเราไม่ต้องรอให้คนมาฆ่านะครับก็กดได้เลยทีละ30 point ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับเพราะมันเร็วมันไวนะนี่คือที่รีตระกูลนะสำหรับสายฟรีนะถ้าเกิดใครมีเงินชอบถามกันเข้ามาสมมุติว่าคุณมีเงินนะครับก็ไปที่ clan reroll ทีละ99 Robux แต่ผมบอกเลยว่า คุณอาจจะหมดเป็นเกือบหมื่น Robux ก็ได้นะ เพื่อหา legend เกมนี้แต่กู legend ออกยากนะ บอกเลยนะครับ ต่อมานะครับคาคุเนะ type reroll นะครับ นี่ก็คือที่รีหางนั่นเองนะใครที่ถามว่ารีหางยังไงหาหางดีๆยังไง ก็เขาหากันจากตรงนี้แหละนะครับ ไม่ได้ไปหาจากไหนเลยนะ ต่อมานะครับ case skin reroll ก็คือกระเป๋าของ CCG มันจะมีลายใช่ไหมหลายๆคนก็จะถามเข้ามานี่เลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ Face reroll ก็คือหน้าตา Hair Color reroll ก็คือสีผม นะ Eye Color ก็คือสีตานะครับ Hair Highlight ก็คือสีผมที่ 2 บางคนทำแล้วดูเท่ขึ้น บางคนทำแล้วเละเป็นขี้ ถ้าใครทำแล้วเละเป็นขี้ผมไม่มีวิธีแก้นะเพราะผมใช้ผมสีเดียวนะบอกไม่ได้นะครับ และนี่เลยคำถามยอดฮิต พี่ครับรีสีหางยังไงพี่ครับรีสี อาวุธ CCG ยังไงนี่เลยครับ Primary Color Reroll นะครับอันนี้คือสีที่ 1 และอันนี้ก็จะเป็นสีที่2นะครับก็ลองกดดูทีละ10 point แล้วก็สุดท้ายนะ วิธีการรี skill นะครับ ก็รีจากตรงนี้เช่นเดียวกันทีละ 10 point นะครับอ่ะโอเคหมดแล้วหมดแล้วนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนักงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย